สวัสดีเขาจอมทอง วันนี้เรามาซ้อมที่เขาจอมทองกันนะครับ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย ช่วงนี้แรดเข้าป่าอย่างเดียวครับตอนนี้จะเข้าสู่ฤดูการเทรลเต็มตัวแล้ว
นิดหนึ่ง
วิ่งไปกลับบ้านไประบบ
ไม่โทษตัวเองไม่โทษแต่คนอื่น
รีวิวครึ่งทางหน่อยคุณเดะ
เฮ้ย จะร้องเพลงอะไรดี
ฉันมาทำอะไรที่นี่
มาทำอะไรที่นี่
โคตรชัน
โอ๊ย โอ๊ย
นี่แค่ครึ่งกิโลนะ
อะไรที่นี่
ชันมาก
พอที
จะวิ่งกี่รอบดีครับวันนี้
รอบสอง พอเลย
เขารีพีกันหรือเปล่า
ใช่
ที่เขาวิ่งเขาจอมทอง24 ชั่วโมง
โอ้ my god
โอ้วิวสวยมาก เออใช่ โอ้
เขาจอมทอง มีอะไรให้ดู1 2ไป
ดูบัง
โอ้สวย วิวพาราเซตามอล พาโนรามา นี่เดี๋ยวให้ไปดูความเสียว โอ้ เออว่ะโคตรสวยเลย อุ้ยอย่างสวยเลย
ก็ให้เราไปใส่เพลงอังกฤษ
ขึ้นมาก็เจอป้าคนหนึ่งนอนอยู่
ด้วย
เดี๋ยวก่อนนะจะไม่หัวเราะไง
เอ้า ยังไม่มีใครมาเก็บอีกเหรอ
ขวาซ้ายขวา
แม่แยกตูดกับท่อนบน
เราถ่ายเบื้องหลัง
นี่จับ
เจ้าอะไรกัน
ด้วยดีกว่า
เออ
ให้วินโยโยโย
อย่าเยอะ
จบหรือยังเนี่ย
ติดกับวิวสวยมากตอนนี้ เนี่ยใครจะมาซ้อมเทรลที่นี่นะโอ้โห วิวอย่างสวย เตือนไว้ก่อนถ้าใครจะมาซ้อมเทรลที่นี่ วิ่งไม่ได้หรอก <laughs> ถ่ายรูปทุกจุด
เอาตั้งแต่เขาน้อยสแกลาดมาที่นี่นะที่วิวคือแบบ
สวยมากนี่
แบบลังเล
จอดถ่ายรูปเฉยๆแล้วมาอย่างนี้
โอ้ Adventure
นี่เป็นอย่างนี้ ระวังนะ
ไหนตรงไหน สวย ของดีคอนบุรี
จะถามอะไร
วัดเขาจอมทอง ตอนนี้ signature ที่เขามาถ่ายรูปกัน เพิ่งเคยมาครั้งแรกวินมากี่ครั้งแล้ว
ผมวิ่งขึ้น30กว่ารอบ
โอ้โห เชียงคานด้วย
อ๋ออันนั้นตัวผมไปเชียงคานเนี่ย
เสียวเลยอะ
รูทแรกผ่านไป ติดกับดักความสวยของ หน้าผา วิ่งไปชั่วโมงกว่า <laughs> แต่สวยจริง เดี๋ยวรูทต่อไป จะพาเข้าป่าใช่ไหมพี่แวว จะเป็นทางเทรลแล้วแต่สวยจริงนะข้างบนนี้ ว้าว ว้าว โอ้โห โอ้ เบรกไม่อยู่ เออ ถ้าเกิด พี่แววมาซ้อมนี่บ่อยๆนี่คือหมูป่าสบายๆเลย
สุดยอดเลย
เป็นไง
เยี่ยมเหมือนเขาชมเลย
เดี๋ยวก่อนนะ
เหมือนไหม
เทียบกับทางเทรลกับเอ้ยไม่ใช่ทางเทรลตรงนี้กับไอ้บันไดเมื่อกี้
เห็นไหมสนุก
แบบไหน
แบบไหนดี
ทรหดกว่า
อันนี้เหนื่อยกว่า
พอๆกันไหม
เออ
อันนั้นก็
สบายกว่า
อันนี้ก็หนักหนัก
ใช่ แต่ทางมันสบายกว่าไงอ๋อ
โอ้ชัน
ที่น่าจะลื่นแล้วแหละ
ดีนะ พี่อาไม่มีไม้แต่ดีนะรองเท้ามันใหม่อยู่ นน ไม่มีไม้แต่รองเท้าพี่อามันใหม่อยู่
อะไรนะ
ไม่มีไม้แต่รองเท้าใหม่มันเกาะดี
ได้ก็รองเท้านี่
ใช่ไม่มาแกวสูงลงเลย แต่ว่าร้อนเหมือนเดิม
ได้อยู่
เด็กไว้ใช่ไหม จะปีนจะรอดแล้วแต่เลยนะ
วันนี้ เราจะเบา แบบแรก ไม่เหมือนแรก
โอ้ยมองไม่เห็นตูดเลย
ดีอ่ะ
มีเซเว่นไหม
ไม่มี
อ้าวพี่นึกว่าไปชนอยู่ข้างหน้า
อยู่นี่
ป่าดิบๆเลย โห นี่จะบอกว่า <coughs> ใน korat คิดว่าสนามนี้น่าจะเป็นสนามซ้อมเทรลที่ดีเลยนะ บอกว่ายากก็ยากเหมือนกันนะที่นี่
อีกกิโลกว่าแต่ร้อนร้อน มาเดี๋ยวแมวเขาถ่ายรูปหมู่หน่อย
แล้ว
มาถึงข้างล่างแล้ว
ถ่ายหน่อยนี่
ต้องถ่ายฝั่งนี้ดิถ่ายรูปหมู่หรือถ่ายรูปหมู่
รูปหมู่ครับ รูปหมู่ถนนมีอาหารมีกาแฟ
เออแล้วจะไปกินข้าวก่อนกลับไม่ใช่เหรอ
ใช่
เออไปร้าน
กินที่นี่ก็ได้
เป็นไงครับ
ตอนนี้เวลา
ครั้งแรกของการมาเทรล
โอ้โห
เต็ม10ให้เท่าไหร่
ไม่คิดว่าจะต้องมาลำบากขนาดนี้
<laughs> คิดยังไงถึงชวนพี่กันมา
ชวนแกมาลำบาก
เป็นไงสนุกไหมรองเท้าใหม่
เป็นไงถูกรับน้อง
นี่ครับ
โฮก้าอะไรนะโฮก้าอะไรนะ
ครั้งเดี๋ยวนะ
ดูมีดอกหญ้า
อุปกรณ์ข้างหน้าต้องมีอะไรนะ
อันนี้
ขาดไม้โพ
แล้วก็
เป้น้ำ
เป้น้ำ
สปอนเข้าได้นะคะ
แล้วก็เสื้อ
เสื้ออะไรคะ
เสื้อเทล
เสื้อเทล
โอ้ ชัน เฮ้ยสนามนี้ โอเคนะสุดยอดเลย6 กิโล เกณฑ์450แล้วตอนนี้ ว้าว สุดยอด ก้มๆเงยๆ นี่ เรียกว่า ชันหน้าตั้งเลยฮะเหลืออีกลูกหนึ่ง
เหลืออีกลูกหนึ่งค่ะ
โอ้ ตอนนี้นะครับผมวิ่งมา7 โลแล้ว เกณฑ์520โอ้โห ต้องบอกว่า หนัก นี่คือรวมขึ้นลงขึ้นลงแล้วนะถ้าเกิดคิดดูสิว่าถ้าขึ้นอย่างเดียวจะยังไง โคตรสุด นี่ ชันไม่ชันดูเอานะคะ
ของจริง
ไหน
ข้างหน้ายิ่งกว่านี้
ตรงนี้ยังไม่ของจริงเหรอ
ยัง
ยังเหรอ โอ้ เป็นไงเจ้าถิ่น
ข้างหน้าเยอะกว่านี้อีก
เราจะขึ้นไปตีละครัง
หมูป่าได้แล้ว
โอ้
เจอทางเราแล้วเจอ
สุดๆเลยอ่ะ ชันหน้าตั้งเลยอ่ะ วิน นาฬิกาวินบอกได้ใช่ไหมว่ากี่เปอร์เซ็นต์
13% ครับ
13% เหรอ
ไม่รู้มันขึ้น13
โอ้สุดยอด
13% คืออะไร
มันน้อยเหรอพี่
ความชัน
ไม่น่าใช่พี่
เหรอ
ไม่น่าใช่ มันอาจจะดีเลย
ไหนขอดูหน้าคนสวยหน่อย
ต้องไปปวดแบบเขาน้อยแน่ๆเลยพี่
ไป ว้าว
ดีนะก่อนมานี่ได้ไป
สุดๆไปเลย โอ้พางตัว
ไหน
นี่ไงนี่ไงแมลงนะ
นี่
เห็นไหมเห็นไหมกำลังไต่ขึ้นมา
ตั๊กแตน
อ๋อตั๊กแตนเหรอ
นี่
เนี่ยโหมันเหมือนไม้มากเลยอะ ที่เราเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวมันออกจากทางก่อน
ว้าว ชี้ไปทางวิวสิ นู่นวิวโคตรสวย โอ้โหสาวแรดแต่ละคนแม่งโคตรถึก นี่มาจากโชคชัยนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นเจ้าถิ่นเหมือนกันนะเนี่ย โชคชัยเสริงสางคอนบุรีอยู่ใกล้ๆ
ไปเจอยากยาก
ฮะ
อันนี้นะตรงนี้
โอ้พี่ชัยนึกว่าพาขึ้นไปนี่ที่มันลงไม่ได้หรือเปล่า
ยากกว่านี้
มาค่ะมาค่ะ ดูหน้าตาคน
จากคนสวย
อันนี้เข้าไปในนี้ระวังหน่อยนะอันตรายนิดนึงค่อยๆไป
เหนื่อยดีว่ะลำบากดีอ่ะ
ไป นี่ดู ทางเทคนิค โอ้โห ริมผา
จะคำนวณเพราะว่าน้ำหมดแล้ว น่าจะอยู่น่าจะ ได้อีกสักโล อยู่น้ำ
น่าจะเดินต่อได้
ที่เหลือ
มันทั้งเอียงมันทั้งสูงนะ ระวังนะพี่ มันลื่น
ไปค่ะ
เยอะ
โอ้ รูทวัดเขาจอมทองครบรถเลยนะครับ ตอนนี้ ผมวิ่งได้8โลนี่ดู8โล เกณฑ์635โอ้โห สุด ที่นี่เหมาะ สำหรับซ้อมมีทั้ง ถ้าเกิดใครอยากแบบ ฝึกแค่เก็บเกณฑ์ก็คือ มีถนนคอนกรีตให้วิ่งขึ้นวิ่งลงได้แล้วก็ ใครที่อยากแบบลงป่าจริงๆก็มีทางเทคนิคให้ลงเมื่อกี้ รอบละ3โล วน แล้วขึ้นมารอบละ3โล เกณฑ์นี่โหใช้ได้อยู่นะ เขาจอมทอง Hill Repeat ตัวนี้โอ้ย นึกว่าชิวๆต้องมาลอง route หนึ่งเนี่ยมัน3โลลงไปข้างล่างขึ้นไปยอดตรงจุดชมวิวลงมาตรงนี้ 3.2 ซึ่ง 3.2 เกณฑ์ประมาณ300เมตร เอาเรื่อง แต่ผมทำสถิติไว้นะอยากให้คนมา ทำลายนะ36นาทีครึ่ง ใครคิดว่าแน่มาลองดู36นาทีครึ่งนะ อาทิตย์หน้าก็จะมาใหม่นะวันนี้ ลาไปก่อนสนุกมากเขาจอมทองมีห้องน้ำ สะดวก มากันมาเที่ยววิวสวยมาก คนชอบหาแสง